ป้าพี่น้องยูริได้เงินแสน ได้มองยืมแล้วบานนี้ ให้ยืมเลยเด้อ
ครับ
บัญชีเก่าเนาะ
บัญชีเก่าไว้
โอเคป้ามาไล่แสนพี่น้อง แสนกว่านะครับอย่าลืมเด้อ
ครับผม
บัญชีเก่าเดียว
บัญชีเก่าไว้
หามตัว
ผมไม่ค่อยหูยินปานใดอ่ะ
โอ้
บาสวันนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
จาก
จากนะครับผมแม่ขวัญเรือนครับผมจากแม่แม่สุคนแหละครับผมแม่แม่สุคนนำนะครับ
จากแม่ขวัญเรือนนะ ใช่ครับ บาสมีหอดทองคำ
ป้าจะผมก็
นี่
ขอบคุณหลายๆครับ
มีหอดทองนะฮะ
ข้างหลังด้วยมีอีกอัน
ข้างหลังนะนี่ใช่ไหม
ข้างหลัง
จะเบิง
นี่ นี่
บาสยูริ ทำถึงมากแม่แม่
พ่อแม่ขนมเตี่ยขนมทองได้นี่
<laughs> บอบออันนี้แหวนนี่ นี่นะฮะอันนี้มาอะไรจากแม่ขวัญระยองนะครับอันนี้ฟ้าแบ่งหาลอย มูลค่ารวมๆเกือบแสนไม่ใช่แค่แสนคุณตีนี่ <laughs> บาท นี่ค่ะ
เซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์
Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
อีกรอบนึง Happy birthday to you Happy birthday แม่หอบ เหนื่อยค่ะ
นี่นะครับเป็นแม่คือจากระยองมาเซอร์ไพรส์น้องนะครับ
Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
อายุสิบเจ็ดขวบ
ปังๆนะลูกปังๆนะลูก
นี่นะฮะ
คนหูผู้ให้ อยากกินเค้กเด้เมื่อไหร่ก็ไม่ได้กิน
รูปหล่อมาก รูปหล่อมากคนถ่ายก็หล่อเอา
เออ พูดได้ไทย
<laughs>
เอาเค้กลูกไปอีก เอาเค้กไปแบ่งพี่ๆกินเด้อลูก อันนี้เนี่ยตัดอยู่นี่นะ
นะครับ
ปากกาถือเอาเค้กลูก
แม่คือมาเซอร์ไพรส์หลังเวทีนะครับมาลายเงินมาแล้วก็มีทอง เยอะมาก
ตลอดไป ขอพลา ปันแห่
ได้เยอะเยอะเยอะ เออเออไป